หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดเทวดาราม ได้มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา ดำเนินการตามระบบการประกันคุณภาพ และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการวางแผนโดยยึดหลัก พี ดี ซี เอ ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อลดการรวมตัวในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ได้มีขั้นตอนการวางแผน โดยร่วมกันประชุมเพื่อปรึกษาวางแผน ออกแบบ และปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับการบริหารพัฒนาหลักสูตร การบริหารจัดการเรียนรู้ การจัดระบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ การจัดระบบการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน และการบริหารจัดการเทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยปรับโครงสร้างเวลาเรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวันละสี่ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ในรายวิชาหลัก และรายวิชาที่ส่งเสริมความถนัด เพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลาย จัดกิจกรรมโฮมรูม โดยครูประจำชั้นทุกวัน วันละ สิบห้า นาที ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที ถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที โดยใช้ช่องทางการสอนในรูปแบบออนไลน์ในชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม On Demand ในชั้นอนุบาลจนถึงประถมศึกษาปีที่ สี่ และ On Hand สำหรับนักเรียนที่ไม่มีความพร้อมด้านเทคโนโลยี รวมถึงการจัดให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมจิตอาสาและสังคมเพื่อสาธารณประโยชน์ ในรูปแบบบูรณาการ นอกเหนือเวลาเรียน ครูผู้สอนได้ใช้วิธีการสอนในรูปแบบที่หลากหลาย รวมไปถึงใช้สื่อเทคโนโลยี สื่อการสอนในประเภทต่างๆ ในการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียน และดึงดูดผู้เรียนให้เข้าเรียนในรูปแบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น ซึ่งประสบความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ของโรงเรียนวัดเทวดาราม ในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ On Demand ครูผู้สอนได้มีการพบเจอนักเรียนและผู้ปกครอง ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Chat โดยมีการมอบภาระงาน ชี้แจงชิ้นงาน และส่งสื่อการจัดการเรียนการสอน
Ned's bed. This is my cat. His name is Ned. My cat Ned is in his bed. Ned six six has a bed that that is red. I fed Ned in his red bed. Thank you.
วันนี้น้องวิน จะมา
บวกเลข
บวกเลขครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสามก็เอาสามไว้ในใจ นับต่อไปเป็นสี่ห้า โอ้ย
อะไรบวกกับอะไร
ห้าบวกหนึ่ง ก็เอาจำนวนเลขที่มากไว้ในใจ ซึ่งนับต่อไปเป็นหก หก หกอยู่อย่างนั้น
โรงเรียนวัดเทวดาราม ได้มีการจัดระบบการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเน้นภาระงาน ชิ้นงาน หลักฐานการเรียนรู้ โดยไม่มีการสอบวัดผลปลายภาค การเรียนรู้ผ่านเกณฑ์ เวลาเรียนไม่ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่มีการสอบเก็บคะแนนในรูปแบบ Google Form โดยมีการเน้นตัวชี้วัดที่ต้องรู้ บูรณาการการเรียนรู้ผ่านทักษะชีวิตและกระบวนการของครอบครัว โดยมีครูและผู้ปกครอง ร่วมมือการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ โดยการให้การบ้านเท่าที่จำเป็น และมีการผสมผสาน โดยการบูรณาการทักษะชีวิต ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมลูกเสือต้านภัยยาเสพติด นอกจากนี้ได้มีการส่งเสริมให้บุคลากรของสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ และสนับสนุนให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะชีวิตโดยการช่วยเหลืองานของครอบครัว สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ได้มีการวางแผน ประชุม และจัดทำแผนการบริหารจัดการงบประมาณ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แผนการบริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ด้านการใช้เทคโนโลยี เพื่อการบริหารและจัดการเรียนรู้ การจัดเตรียมบริหารอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขวางแผนการบริหารกิจกรรมนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ได้มีการใช้จ่ายงบประมาณ ตามแผนงบประมาณ เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนโดยการใช้เทคโนโลยี ตามนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดที่สั่งการ เพิ่มเติมในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้มีการวางแผนพัฒนาตนเอง ด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคล เหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา และเข้าพัฒนาตนเองตามแผน ด้วยการเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ ด้วยรูปแบบออนไลน์ การเข้าร่วมประชุมทุกครั้งเมื่อมีคำสั่ง หรือหนังสือราชการ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่น ด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ และได้จัดทำโครงการบริหาร และพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร มีการจัดสรรงบประมาณ เพื่อการพัฒนาครูและบุคลากรทุกท่าน และส่งเสริมให้ครูและบุคลากร จัดทำแผนพัฒนาตนเอง ให้ตรงตามภาระชิ้นงานที่รับผิดชอบ หรือได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเอง ซึ่งสอดคล้องตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ ทั้งด้านผู้นำทางวิชาการ ทักษะการใช้ภาษาไทย ทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ และทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล มีการตรวจสอบ ติดตาม และรายงานอย่างต่อเนื่อง มีการปรับปรุงจัดระบบการ พี แอล ซี ทุกสัปดาห์ เพื่อแก้ปัญหา และยกระดับคุณภาพการเรียน ส่งเสริมให้ครูทำนวัตกรรม และวิจัยในชั้นเรียน โรงเรียนวัดเทวดารามได้มีการดำเนินงานตามหลักโมเดล New พี เอ็น เอส ที โฟร์ งานได้ผล คนเป็นสุข จุดเน้นที่หนึ่ง นักเรียนสุขภาพดี เป็นคนดีมีวินัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดเทวดาราม ได้จัดกิจกรรมออกกำลังกายทุกวัน อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที กิจกรรมตรวจร่างกาย กิจกรรมปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติสิบประการ กิจกรรมชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงเดือนละหนึ่งครั้ง กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกาย ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นักเรียนได้จัดกิจกรรมดังกล่าว ณ สถานที่พักอาศัยของนักเรียน โดยมีผู้ปกครอง คอยกำชับและดูแล จุดเน้นที่สอง บุคลากรก้าวทันเทคโนโลยี มีผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ โรงเรียนวัดเทวดาราม ได้มีการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์เทคโนโลยี โปรแกรมต่างๆ เพื่อให้เพียงพอ และสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมใช้งานได้ครอบคลุมทั้งสี่งาน มีการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ด้านการใช้เทคโนโลยีแก่บุคลากรทุกคนในโรงเรียน มีการใช้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก โซเชียลมีเดีย อุปกรณ์เทคโนโลยี โปรแกรมต่างๆ ในการพัฒนาระบบบริหารการจัดการงานทั้งสี่งาน รวมไปถึงบุคลากรสามารถใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที ในการจัดการเรียนการสอน นอกจากนี้ บุคลากรโรงเรียนวัดเทวดาราม ได้มีผลงานเชิงประจักษ์ ตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน มีบุคลากรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยกย่องในระดับเขตพื้นที่การศึกษา จุดเน้นที่ สาม สถานศึกษาสะอาด สวยงาม และปลอดภัย โรงเรียนวัดเทวดาราม ได้มีการเตรียมสถานที่ และประเมินความพร้อมของตนเอง ในระบบ Thai Stop COVID Plus ที เอส ซี Plus สี่สิบสี่ ข้อของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อรองรับการเปิดเรียน และเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์ มีการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ ประกอบด้วย มีการจัดทำป้ายข้อมูล สารสนเทศ ป้ายนิเทศ การจัดแหล่งเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีห้องเรียนพิเศษ และห้องปฏิบัติการต่างๆ อย่างสะอาดและเหมาะสม จุดเน้นที่ สี่ หนึ่ง สถานศึกษา หนึ่ง Best Practice โรงเรียนวัดเทวดาราม ได้มีการพัฒนาให้บุคลากรมี Best Practice เป็นของตนเอง เป็น One Teacher One Best Practice
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกิจผิวดำ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดเทวดาราม
Hello, my name is Jirapat Senurak. I'm study มัธยม one at วัดเทวาราม School.
ขั้นตอนในการดำเนินงาน หนึ่ง ครูผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหา และวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ศึกษาเอกสารและเทคนิควิธีการสอนในรูปแบบต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ขั้นตอนที่ สอง ครูผู้สอนได้นำนักเรียนไปศึกษาเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยเรียนรู้จากสภาพแวดล้อมจริง ด้านหลังโรงเรียน ในหัวข้อเกี่ยวกับสัตว์รอบๆโรงเรียน หลังจากนั้นนักเรียนได้เล่นเกมในรูปแบบต่างๆ เกี่ยวกับหัวข้อที่ได้ไปเรียนรู้มา เช่น เกมบิงโก และเกมใบ้คำ ขั้นตอนที่ สาม นักเรียนได้ฝึกและทดสอบการอ่านคำศัพท์ และให้นักเรียนวาดรูปคำศัพท์ที่ไปพบเจอมาด้านหลังของโรงเรียน พร้อมกับเขียนคำศัพท์ประกอบควบคู่ และจัดทำสมุดคำศัพท์ให้นักเรียนได้ฝึกอ่าน ขั้นตอนที่ สี่ ครูผู้สอนได้ขยายผลการฝึกจากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ไปยังระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมควบคู่การจัดการเรียนการสอน เห็นอะไรลูก
ปลา
ปลา ภาษาอังกฤษคืออะไร
ฟี
fish ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร ตัวอะไร
เฮฟ
F F อะไร
เอ
อืมใช่เลย อันแรกเมื่อกี้เดินมาแล้วเห็นอะไรก่อน เห็นอะไรก่อน วัว เห็นวัวใช่ไหมภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร อ่ะ ถัดมาเห็นอะไร ถัดมา เห็นอะไรอีก คือปลาใช่ไหมลูก อ่ะ เดินวัวใช่ไหม เขาเรียกว่า cow C O W
เสร็จแล้ว
Three, two, one, start. ดัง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  speak louder. Correct. The next person. Incorrect. เอา pass pass pass. ไปเลยไปเลย Correct. Correct. Start. Correct. Incorrect. Are you ready? Very good. เริ่มจากใครก่อนดี อ่ะ เอาคนที่ใกล้ครูก่อนก่อนเลยอ่า เออต้องไหว้ด้วยต้องไหว้ด้วย อ่ะ อ่านให้เพื่อนฟังเลย Windy ขึ้นต้นด้วยตัวอะไร Windy W อ่ะอ่านให้เพื่อนดูสะกดให้เพื่อน
W I N D Y
Windy แปลว่า ลมแรงใช่ไหมกากบาทลงเลยกากบาทเลย อ่ะถัดมาถัดมา เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแพรก่อนน้องแพรก่อน
นี่ไงของเรา
เอานั่งลง sit down please sit down
ตาใหญ่กว่านี้
อ่ะดังๆให้เพื่อนได้ยินหน่อยเร็ว
U N C L E
Uncle แปลว่าคุณอะไร
คุณลุง
คุณลุง very good อ่ะใครได้สองคำแล้วบ้างชูมือให้คุณหน่อย raise your hand ใครได้สองคำแล้วใครกาได้สอง
ครูขอรับจะขอได้หน่อยครับ
มีตัว U ตัว N ตัว C ตัว L แล้วก็ตัว E Uncle แปลว่าคุณลุง
ครูบอกได้ได้ครูได้กี่เป็นอย่างนี้บิงโกแล้ว
บิงโกเหมือนกันครับ
ใช่จะบิงโกแล้วครับครูบอกว่าหน้าตาผมไหมครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ของครูฟอร์ดบ้างอ่ะโชว์รูม
โอ้
อ่ะโชว์รูมอ่านเลยได้คำว่าอะไร
อันถู B R O T A R
อ่านว่า brother brother แปลว่า พี่ชายหรือว่าน้องชาย B R O T H E R brother แปลว่าพี่ชายหรือว่าน้องชายครับ ครูครับ อ่ะถัดมาให้นายเบิ้ลบ้างอ่ะนายเบิ้ลอ่ะเริ่มที่นายเบิ้ลบ้าง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ลเสร็จแล้วเดี๋ยวครูกลับไปหาบัวตอง
จากนี้โรงเรียนวัดเทวดารามได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริตและมีการสร้างละครป้องกันการทุจริตร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
และนี่คือทั้งหมดที่เราได้เรียนกันครั้งที่แล้วนะครับ ต่อมาสำหรับวันนี้นะครับ
กีตาร์กีตาร์เราไปนั่งเล่นที่โรงเรียนกันไหม
ได้ได้ นี่พวกเธอทำไมพวกเธอไม่ใส่แมสกันล่ะ ใช่ใช่ช่วงนี้โควิดสิบเก้าระบาดอยู่ พวกเราต้องใส่แมสเพื่อป้องกันตัวเองนะ
ทำไมเราต้องใส่ด้วยล่ะเราเล่นกันแค่สองคนเอง
สองคนก็ต้องใส่เพราะพวกเรายังใส่เลย ใช่ เราต้องใส่เพื่อสร้างวินัยต่อตนเองและสังคม นี่พวกเรายังใส่แมสกันสองชั้นเลย ชั้นแรกแมสผ้า ชั้นที่สองแมสอนามัย
แต่เรามีแค่หน้ากากอนามัยเอง
อ๋อ บ้านฉันพอจะมีจักรเย็บผ้าอยู่ บ้านฉันพอจะมีผ้าที่ไม่ได้ใช้หลายผืนเลย
พวกเราไปเย็บผ้ากันเถอะ
นี่แมสไม่ใช้แล้วทิ้งในนี้ แยกขยะ นี่คือการทิ้งแมสที่ใช้แล้ว นี่คือการแยกขยะติดเชื้อ และเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม นี่คือการทิ้งขยะติดเชื้อ
ทำไมเราไม่ไปซื้อผ้าสวยๆเท่ๆมาเย็บกันล่ะอันนี้ไม่เห็นสวยเลย ใช่ใช่เราแค่ไปขอตังค์แม่ง่ายนิดเดียวเอง
ที่ใช้แมสผ้า เพราะแมสผ้ามันสามารถนำไปซักได้และนำมาใส่ใหม่ได้ไง
แล้วไงล่ะ
มันเป็นการลดขยะมลพิษไปด้วยไงล่ะ
แล้วที่เราใช้ผ้าเหลือใช้ เราจะได้ช่วยพ่อแม่ประหยัดเงินไงคะ นี่เราเย็บกันมามากแล้วนะ
ใช่ เหลือเยอะมากเลย เหลือใช้แน่ๆ พี่พี่คะ เมื่อกี้หนูเจอคุณลุงไม่มีแมสด้วยค่ะ เราเอาไปแจกกันดีไหมคะ ใช่ใช่เอาไปแจกชาวบ้านกันดีกว่า
เย้ กีตาร์เราจะรวยกันแล้วล่ะ
ยังไงล่ะ
มาเฟียและกีตาร์วางแผนที่จะเอาหน้ากากที่จะนำไปแจกนั้นไปขายชิ้นละยี่สิบบาท
สิบชิ้นก็สองร้อยเลยนะ
หนึ่งร้อยชิ้นก็สองพันแล้วนะ
เย้
ทันใดนั้นเอง น้องน้ำทิพย์ได้แอบฟังสิ่งที่เขาคุยกันอยู่
นี่เราแยกกันแจกกันดีกว่า จะได้หมดเร็วๆ
จะแจกจริงๆเหรอคะ อ่ะ เอาไป
แม่ป้าครับ แม่ป้าชิ้นละยี่สิบบาทครับ แม่ป้าครับ แม่ป้าชิ้นละยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทครับ
นี่พวกเธอทำอะไรกันอ่ะ พวกเราจะไปแจกจ่ายชาวบ้านนะ ทำไมพวกเธอยังทำอย่างนี้ ทำไมพวกพี่ไม่มีความซื่อสัตย์กันเลยคะ พวกเราตกลงกันแล้วนะว่าพวกเราจะเอาไปแจกจ่ายชาวบ้านเอามานี่ เดี๋ยวฉันจะพาไปแจกเอง
พวกพี่อยากช่วยเหลือสังคมกันไหมคะ อยากครับ พวกเธอหยุดก่อน เราจะไปช่วยเหลือสังคมด้วย
พวกเธอรู้ไหมถ้าพวกเธอมีความซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบ ช่วยเหลือสังคม เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าตนเอง สังคมจะดีขึ้น พวกเราไปช่วยเหลือสังคมกันเถอะ
เย้
คณะผู้จัดทำ ผู้บริหาร และบุคลากรโรงเรียนวัดเทวดาราม มีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้จะสามารถสร้างค่านิยม และสร้างความซื่อสัตย์สุจริตให้แก่นักเรียน และป้องกันการทุจริตในทุกรูปแบบ รวมไปถึงส่งเสริมคุณลักษณะ ห้า ประการของโรงเรียนสุจริต ได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะ และสอดคล้องกับการประกาศเจตจำนง ของว่าที่ร้อยโทดรสุเวช กลับศรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต สี่ ที่ประกาศการต่อต้านทุจริตในทุกรูปแบบ ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นหลักในการปฏิบัติงานในหน้าที่ของบุคลากรในสังกัดทุกคนได้ยึดถือและปฏิบัติ